คิดถึงจังเลย ได้ยินกันแค่นี้ เราได้ยินกันแค่นี้ ต้องขออภัยด้วยอาจจะมีอ่า หมาอยู่ในลำโพงเราอยู่
อ่า
ใครช่วยเอาออกให้หน่อยได้ไหม
เราเราเอาไปใกล้ๆลำโพงไม่ได้
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะมีว่าว่าจะเป็นตัวที่ เจอตัวจริงจะได้ไม่ เจอบอยกับหมานี่ก็เหมือนกัน
ตัวจริงสวยนะคะ เขาบอกตัวจริงสวย
อ่ะเราสวัสดีคุณแม่ทั้งสองท่านก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะแม่แม่ทุกท่านเลยที่มาเรื่อยๆแล้วก็รอลูกชายเพลงแห่งชาติของเรา
น่ารักมาก
ไลอ้อนมาแล้วแม่ มาดูแม่ด้วยเหรอคะโอ้ขอบคุณค่ะ แม่ขอบคุณค่ะแม่สวยที่หายไปแล้ว ดูสิ
แม่แม่เคยมาวงเดียวเหรอ
ตัวจริงสวยกว่าในทีวีทีวีมันโกหกแม่ โอ้โหทีวีทีวีนี่อย่างนี้ เนาะทีวีแบบนี้ตัวจริงนี่ใหญ่กว่าในทีวี สวยสวยสวยโอ้ยขอบคุณค่ะ เมื่อกี้เห็นคุณแม่ โอ้ ขอบคุณนะคะแม่ขา แข็งแรงนะคะ
คุณแม่จ๋าถ้าไม่เป็นอันน่าเกลียดมีอีกสักสองสามใบไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยนี่แหละ
ขอเวลารับสตางค์สักสองชั่วโมงนะฮะ
โทรคุยกัน โทรคุยกันบอกว่าต้องมาค่ะคุณแม่ต้องมาขอบคุณมากค่ะแม่จ๋าแม่แจกค่ะแม่แจก
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวถ่ายรูป
เฮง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 
มาจากต่างประเทศด้วยมาจากอเมริการัฐไหนจ๊ะแม่จ๋า แอตแลนตาเคยไปโชว์ที่นั่นแม่
ขอบคุณค่ะ
คนลาวเยอะมากเนาะคนลาวเยอะมากขอบคุณนะคะอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป ขอบคุณค่ะพรุ่งนี้เลขอะไรดีล่ะ พรุ่งนี้เลขอะไรดี เมื่อกี้ลูกชายให้มาเลขหก
พี่หายพกแตงโมไม่ใช่ถุงกาแฟ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะพรุ่งนี้รวยนะ หวยลาวเมื่อวานก็ถูกกันบานเลยนะแม่จ๋า ช่วยหน่อยช่วยนิดนึง เดี๋ยววันนี้เราก็จะ ร้องเพลงร่วมพูดคุยกันไปด้วยนะแม่เนาะมารอตั้งแต่กี่โมง ออกไปมาแล้วงานหนึ่ง มาแต่แปดโมงมาจองที่เหรอแม่เหรอ
ห้างยังไม่เปิดเลยแม่เข้ามาได้ไง
แม่ปลอมตัวเป็นพนักงานมาขายของอยู่ในนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเข้าไม่ได้ อ๋อมาเป็นผู้ปกครองน่ารักรักเหนียวแน่นมากลูกชายเราน่ารักจริงๆแม่แม่รักคนไม่ผิดแล้วค่ะ รักเขาแล้ว
โอ้ยแม่ไฮก็น่ารักเห็นไหมล่ะ
ดูแลดูแลเขามาตั้งแต่เขาเริ่ม ดูแลคอยตบซ้ายตบขวากันนะคะแม่สุแม่พราแม่
ประกวดใหม่ๆ แม่ตั๊ก
พ่อเอแม่ตั๊กพี่ลิงแต่เขาเป็นเด็กที่น่ารักมากมาแล้วทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันรักไปแล้วอ่ะมันรักไปแล้ว พวกเราก็รวมใจกันเป็นหนึ่งนั่นแหละใจอยู่ที่เขาเพราะเด็กคนนี้น่ารักจริงๆรักคนไม่ผิดนะคะและวีโออีกตัวนึงก็น่ารักคุณแแต่ว่าเขามาเป็นคนแรก เขาก็เลยมาเป็นที่หนึ่งของพวกเราอยู่ที่หนึ่งในใจพวกเราทุกคน ฝากดูแลด้วยนะ ดูแลเขาด้วย ที่สุดนะ
อ๋อรู้แล้วทำไมไม่ลุกขึ้นเต้นเลยเก็บแรงไว้เต้นไรอันเหรอ
ไรอันเขาเพลงต๊อก
อ๋อเหรอ
เอาเพลงแบบเอาใจแม่ๆทุกคนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เขามาร้องให้แม่ๆเต้นกันก่อนเนาะ เด็กๆเราเอาเพลงเร็วหมดเลยนะ